ค่ะของประเทศอื่นๆนะคะว่าเงินเฟ้อเขาเป็นยังไง
เดือนสิงหา
ค่ะ
ก็เราลองเทียบดูนะแล้วเราก็จะไปเราคือทุกประเทศส่วนใหญ่พวกนี้มีกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อทั้งนั้นเราจะไปดูอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเขาเชื่อมโยงไงก็ได้ออสเตรเลียเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเดือนสิงหาเนี่ย
ค่ะ
3.8 อินเดีย 3.65 เวียดนาม 3.45 สหรัฐ 2.5 สหราชอาณาจักร 2.2 สิงคโปร์ 2.2 อินโด 2.12 เกาหลีใต้ร้อยละ 2 มาเลเซียร้อยละ 1.9 จีนร้อยละ 0.6 ไทยร้อยละ 0.35 อันนี้เดือนสิงหา
ค่ะญี่ปุ่นร้อยละ3
เฉพาะเดือนสิงหา
ค่ะ
แต่เราต้องดูตัวเลขเฉลี่ย จะเป็นเฉลี่ย12 เดือนย้อนหลังที่เขาเรียกว่า moving average นะอัตราเคลื่อนเป็น
อืม
อะไรล่ะอัตราเงินเฟ้อแบบเฉลี่ยย้อนหลัง
ค่ะ
moving average อันนั้นก็อันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือดูอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของปี 8 เดือนแรก 3 เดือนแรก 9 เดือนแรกอันนี้แล้วก็มาดูว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันของเขามันอยู่บนอยู่ล่างอะไรแบบนี้อันนี้ประเด็นหนึ่ง
ค่ะ